ดูฝรั่งกันก่อน นะครับ วิธีเลือกต้น สวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้เรายังอยู่ที่ คลองจินดา อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเนาะวันนี้พามาดูแหล่ง ผลิตพันธุ์ไม้ ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะเนาะ นี่ครับวันนี้ผมพามาดูฝรั่ง ต้นพันธุ์ฝรั่ง อันนี้น่าจะเป็นฝรั่งกิมจู ก็ สวนที่ผมพามาดูชื่อสวนสวนพันไม้เนาะจำหน่ายไม้ผล พันธุ์แท้พันธุ์ดี เจ้าดั้งเดิมของสามพรานครับ อันนี้น่าจะเป็นฝรั่งกิมจู ก็ ไซส์นี้ เห็นเพื่อนผม นี่นะครับ ไซส์นี้ เป็นกิ่งตอนเนาะลงลงถุงเพาะเรียบร้อยแล้วนี่รากเดินเต็มถุงแล้ว ไซส์นี้หน้าสวนเขาขายอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบบาท น่าจะยี่สิบบาทประมาณนี้นะฮะ หน้าสวนนะครับอันนี้ไม่รวมส่งคือต้องมารับเอง หรือถ้าจะให้ส่งก็มีค่าขนส่งต่างหาก นะครับพันธุ์แท้พันธุ์ดี กิ่ง กำลังดีเลยครับแล้วก็รากเดินเต็มถุงหมดแล้ว ก็ ใครต้องการพันไม้ ใครต้องการไม้ผลใครต้องการพันไม้ผลพันธุ์ดีพันธุ์แท้นี่ก็ผมแนะนำที่นี่เลยครับ สามพรานนครปฐม ตรงนี้ search มาที่วัด จินดารามก็ได้ครับ สวนอยู่ใกล้ๆวัดเนาะ ส่วนนี้เขาเรียก สวนตะจุนหรือสุวรรณพันไม้ครับเข้ามาสอบถามกันได้ก็ มีจำหน่ายหลายอย่างอยู่ครับฝรั่ง ฝั่งนู้นเป็นลำไย มะม่วง พุทราอะไรพวกนี้ครับเยอะอยู่ อันนี้เราพามาดูฝรั่งกันก่อน นี่ครับ วิธีเลือกต้นฝรั่งที่ เวลาเราซื้อแล้วเราจะเอาไปปลูกก็คือต้นตรงๆแบบนี้นะครับ ตรงๆแบบนี้แล้วก็ถ้าเขาลงถุงชำมาแล้วก็คือให้รากเขาเดินทะลุถุงแบบนี้ พร้อมปลูกเลยครับคือซื้อไปก็สามารถปลูกได้ทันที ต้นตรงๆนิ่งๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ถือว่าสวยมาก ก็หน้าสวนช่วงนี้ฝรั่งราคาสูงนะครับ เพื่อนผมนี่ส่งเวียดนามส่งลาวอยู่เดือนเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นกิ่ง วันนี้ก็พามาเที่ยว แหล่งผลิต พันไม้ ย่านนครปฐมนะครับสามพราน ใครผ่านมาก็ลอง ลองเข้ามาดูได้ครับมีหลายมีหลายสายพันธุ์ ทั้งฝรั่งม่วง มะนาวเยอะอยู่ครับ ก็อันนี้เป็นแปลงฝรั่งของเขาเนาะ ก็ส่วนมากเขามีสวนกันเองแล้วเขาก็ตอน ตอนเองมาลงถุงเองอะไรแบบเนี้ย ก็จะได้สายพันธุ์แท้ ครับผมวันนี้ก็พามาดูโซนฝรั่งเดี๋ยว พาไปดูโซนต่อไป ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปดูอะไรต่อเดี๋ยวรอติดตามชมกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ